บ่าวไทโส้สวัสดีครับ โอ้ ตำอะไร
ตำตะไคร้
ตำตะไคร้ใส่ปาก
เจ้าขอมาเลยจัดให้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด Channel เราจะมาจัดเมนูเด็ดกับพี่บ่าว ประชันกันใครจะชนะ
จะจัดกับพี่บ่าว
เผ็ดมากเลยนะ
ไม่รู้
ฮะ
เออ
เอาเลย
ใส่มะนาว
ไม่มีตอนปลาแดก ใส่มะนาวทำไมใส่มะขามเลยเนาะ ไม่เอา หน่อไม้ส้มมาพรุ่งนี้ก่อน เออ
เออ เอา เอา
เยอะเยอะเยอะไอเอ็ก
มันจะอิ่มก่อนเข้า
นี่แกนี่จะเอาลูดใส่ปากเลย
ครับเลย
ฮะ
ครับ
เผ็ดเนาะ เผ็ดสะใจไหม พี่บ่าวบอกว่าทำไมตำน้อยจะเลยกินให้หมดนี่ เผ็ดป่านนี้ อู้ เจียจนว่าเดี๋ยวมาหาเว้ย เนาะ กับอะไรพวกโอ้ย ตีนเมืองดงเลยปิงปองบองนะ
นี่เนาะ เนี่ย
เออ อะไรพวกโอ้ยนะ
ข้างทางก็มี
ฮะ เหรอ
ว่า บ่มีหน่อไม้ส้มเนาะ
นี่ด้วยนะ นี่เป็นขวดอะไรอ่ะ หาพื้นที่เป็นกระปุกสวะไข่
ดวงดีกับน้องเสมอ
โจะหน่อไม้ส้มนะแซ่บมากเลยค่ะ มาแต่ละครั้ง
ครับ
ใคร
ยุง
นี่เป็นหรือเปล่า ครับ
โอ้ อยากบอกว่าผมเคยกินครั้งหนึ่งอร่อยมากอันนี้นะ
เนาะ
ผมเห็นพริกเฉยๆแหละ ผมเลยอยากจะซิม แต่ว่ากินไม่เยอะเพราะว่ามันจะอิ่มก่อนข้าว ฮะ ก็อยากเขาไปน้ำ
เอ้ย คือมด ใส่ใจ คือมด
มันต้องมีหน่อไม้ส้มเป็นตอนๆนะพี่มหา เนาะ ตอนใหญ่ๆน่ะ
ซิม อ่ะ โอ้โห
ไปไหนแล้วขนม
ล่าสุดพี่บ่าวร้องไห้แล้ว
อ่ะ
อาหารหลักเรานะ
อืม
ท่านนอนอีหมอก็เป็นแบบ
อ่ะ อ่ะ
ทุกคนมัน
อ่ะ ไงท้องมากินลูกไก่
มันไม่กินมันหงายเอง
เออ
มันหงายเองมันไม่กินหรอกมันบอก
ว่าทำงานเมื่อกี้เนี่ย
มันหงายเอง
เดี๋ยวแต่ไรหนูนะเราไม่กินหรอกไก่
ทำไรนู่นน่ะ
น่าสงสารพี่บ่าวมากเลย
เออ อ่า อ่า
เดี๋ยวจะคืนทำเส้นแล้ว
อ่า
พอดีสำนีนะ ตำจืดไหมแม่อร่อยเนาะ
อ่า อ่า อ่า
เกิดอะไรขึ้นกับพี่บ่าว ขณะกินตำตะไคร้อยู่ ร้องไม่หยุดเลย
เนี่ย เนี่ย อ่า
หึ วิ่งไปไหนพี่บ่าว ฮะ
ขี้ยศ
พี่บ่าววิ่งไปไหนก็ไม่รู้ FC
ขี้ยศเราว่ามี
ฮะ
ขี้ยศขี้ยศเราว่า
ไม่ไปเอาเกลือบ่
ไอ้ขี้
นั่นแหละ สั่งอะไรก็เผ็ดๆนะเจ๊ ไม่รู้ว่าพี่บ่าว เกิดอะไรขึ้นกับพี่บ่าวนะคะ ไปเอาเกลือ
ขี้ยศขี้ยศ
<laughs> ไปเอาเกลือ ค่อยนะไม่ได้รู้สึกอะไรนะ โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปเอาเกลือ
สวัสดี
ฮะ กล้าบอกว่าเจ้าขี่ยศ เอียงวะ
เด้งนี่เนาะขี้ยศขี้ยศ
สวัสดี
ล่าสุด
ไม่ยอม
ขี้
ต้องชนะ
อืม
ตรงนู้น
อืม
คลิปมาเจอนะ
อืม
เอ็มอะไรมาหาเนาะ
อืม
ปสิมันมีประเดะตอน เนาะ
อ่ะ
ดงอะไรมีประเดะตอนดงอะไรเอก
สะใจ
สะใจจวงมือไม่จบเจอแม่ก็ไม่ก็จบเจอ
ยังไม่จบอ่ะ
ฮะ
เออ พอ
เอาจับติละมาปิ้ง
อ่ะ
ลายเนาะ
เผ็ดไปตาย
แม่ต้องโอเคบทบาทแม่ ตั้งอันหามะนาวเฮ้
เค็ม
เมื่อวานนี้ค่อยตำส้มตำกินกับคุณยายเจ้าน่ะ โอ้โห เผ็ดปางตาย แม่พี่เอกเพิ่นนอน ข่อยเอิ้นเพิ่นอยู่ เมื่อกี้เพิ่นจะกินนำอยู่ แต่ค่ำ เดี๋ยวก่อน บ่ายๆ เราค่อยตำอีกเนาะ เดี๋ยวค่อยจะไปเอาผงอ้อยนะ เอาหมากมันอะ
เออ
เอาน้ำมากินก่อน
อ่ะ อ่ะ เออ บ่ยอม เออ ครับผม อร่อยมากครับผม อร่อยมาก กินมากเลย รอ รอ สวัสดีครับ